มว่อนี้เฮาจะมาว้าให้ฟังบางห้องหอยการต่อสู้กู้ชาติของเจ้าอนุวงศ์อยู่ในใจกลางเมืองกาลสินมีหุปปั้นเจ้าเมืองเมืองกะลสินผู้ทาอิทชสื่อว่าพญายาไซสุนทรผู้ซึ่งเจ้าอนุวงศ์ได้สั่งประหารชีวิตย้อนว่าเจ้าเมืองผู้นี้บ่ให้การห่วมมือในการต่อสู้กอบกู้อิสรภาพเพื่อให้ประเทศล่านสร้างได้หลุดพ้นออกจากสถานะเป็นเมืองขึ้นของสยาม พญะยาไซสสุนทรชื่อเดอมแมนเท่าสมพมิตรเป็นคนเวียงจันทร์ในปี1777ในเวลาที่กองทัพสยามปิดล้อมเมืองเวียงจันทร์บุคคลผู้นี้ได้มีการทอรยศต่อชาติมาแล้วโดยได้เก็บกำมความหลับความหนาแน่นและความมั่นคงของแนวป้องกันเมืองเวียงจันทร์ให้แก่ขาดศึกและนํากําลังพลจํานวนหนึ่งยกง่ายออกจากเวียงจันทร์ขี่เหือลองแม่น้าของไปขึ้นฝั่งขวาแล้วตั้งบ้านเฮือนอยู่กาลสินและได้ขอขึ้นกับสยาม สิปีต่อมาคือปี1 7ึ่งเ้ก้าเท่าสมพมิตรได้เอาบรรณาการไปถวายแกกษัตริย์สยามที่บางกอกจากนั้นสมปีก็ได้ถึกแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองกาลสินและได้หับน้ำบัญญัติเป็นพญาไซสุนทรอยู่เมืองยะสสธรถา้าเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งซือววัดมหาธาตุเขาจะเห็นหูปั้นเคืองคิงของบุคคลผู้หนึ่งสือวสิง นามสกุลสิงเสนีตั้งอยู่ในเดินวัดดังกล่านายสิงสิงเสนีก็คือพญาบดินเดชานั่นเองผู้ซึ่งเป็นแม่ทัพสยามที่โหดเหี้ยมมีฐานทัพตั้งอยู่ที่จังหวัดยะโสธรห่างจากวัดมหาธาตุบ่เพอเท่าใดกิโลเมตรยกกองทัพป,ปราบขาบวนกู้ซาดของเจ้าอนุว,นวงศ์ยางป่าเถื่อนด้วยการปุ้นะดมทรัพย์สมบัติของประชาชนและของซาดจับเอาพาาระวงศ์สาแห่งกษัตริย์นครเวียงจันทร์ ไปคุ้มขังประจานทรมานเข็นฆ่ายางให้มนุษยธรรมกวดต้อนเอาคนลาวไปเป็นฆ่าท่าให้แก่สยามและจูดเผานาครเวียงจันทร์จนเป็นเทาทานและกลายเป็นเมืองห้างปู่เทาผู้แกอยู่ท้องทินได้เล่าสู่ฟังเถิงความโหดให้ของนายสิงสิงเสนีว่าเพื่อลงโทษคนลาวผู้หักศาตร์ที่เขาจับมาได้นั้นแม่ทัพผู้นี้ได้เต้าโฮมชาวบ้านอ้อมกองไฟที่สุมขึ้น แลว้วก็บังคับให้ญาติพี่น้องของคนลาวผู้หักศาสนั้นจับสองแขนสองขาโยน,นผู้เกีียวทิมเข้าในกล่องไฟทั้งเป็นให้ชาวบ้านได้เบิงได้เห็นเพื่อสร้างความย่านกลัวและย้อมจำนวนต่อพวกเขาอยู่เซญภูมิก็มีหูปปั้นของเจ้าเ,เมืองเมืองเซญภูมิสื่อว่าพญาแลเสียชีวิตในปี1 8ึ่งพันหเขาเจ้าได้สลักสื่อไว้ในหูปปั้นว่าพญาพักดีสุมพลนับแต่ปี18ึ่งพันแปดห้อยสี่มา สยามได้ประกาศต,ต่อต่างประเทศว่าสายแดนทิศตะวินออกของประเทศพวกเขาเมนยุตสายผู้หลวงดังนั้นเจ้าอนุวงศ์จึงคิดว่าถึงว่าประเทศตนจะตกเป็นประเทศสลาดของสยามก็าตามแต่ต้องได้มีการกำหนดขอบเขตสายแดนให้ชัดเจนและจ่าแจ้งเสียก่อนเจ้าอนุวงศ์ได้สั่งให้พญาแลไปปักหลักสายแดนลาวสยามแต่ผู้เกียวโบ่ปฏิบัติอ้างว่ามันยุง่งยากทุลักกันดานดังนั้นเจ้าอนุวงศ์จึงได้สั่งประหารชีวิต ยุทธงสมฤทธิ์จังหวัดนครราชสีมาได้มีอนุสรสถานคองสาวบุญเหลือซึ่งทางการไทยสมัยจอมพ้นปอพิบุญสงครามได้ปั้นแต่งขึ้นว่าเป็นวิรสตรีห่วมกับคุณยิงโมปราบกองทัพลาวล้านสร้างจนป่าใสพวกหัวนิยมรัฐีไทยใหญ่ได้สร้างเรื่องนี้โบมีมูลความจริงขึ้นมาสาวบุญเหลือเป็นคนไส้ของคุณยิงโมผูกเกี่ยวได้ถือกระบอกบุกเข้าจูดขบวนเปลี่ยนมือ ของกองทัพเจ้าอนุวงศ์ระเบิดขึ้นและสาวบุญเหลือก็ได้เสียสละเป็นการชัญญันในพวกคุณยิงโมตะลุ่มบ่อนฆ่าทหารลาวจนตายหมดตามความจริงผู้ป้องกันลาวบม่มเยนทหารซึ่งมีจํานวนเพียงสี่สิบคนเท่านั้นที่มีหน้าที่นำพาทางทื่อฆ่าตายโดยกองทหารสยามที่ทรงมาจากเมืองคุขันเพื่อสกัดกั้นขบวนเคลื่อนย้ายของคนลาวจากโคราชนครราชส,สีมากับคืนเวียงจันทร์ ที่ข้างคืนอยูุธงสำริจในเวลานั้นห้างจากอนุสรสถานของสาวบนเหลือประมาณ2อกิโลเมตรได้มีสถานที่แห่งหนึ่งเอิ้นว่าหนองหัวลาวซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นท่งนาแล้วพวกแปลงปินป้นประวัติศาสตร์ได้เล่ากันว่าคุณยิงโมกับผักพวกได้ตัดหัวทหารลาวแล้วทิ่มลงหนองดังเกาวจึงเอื้นว่าหนองหัวลาวยุตน,นาระตูเมืองนครราชสีมามีหูกปั้นของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใส่ชือว่าเท่าชุระนารีหรือคุณหญิงโมซึ่งพวกนินยมรับทีไทยไ่สมัยจอมพลปอพิบุญสงครามได้ปั้นแต่งขึ้นเพื่อให้มหาสนทั่วไปเข้าใจอย่างผิดพลาดและรับหู้ว่าเป็นวิรศตรีผู้ยิ่งไงที่สร้างวิลกรมไว้อยู่สมรภูมิทงสเร็จด้วยการปราบกองทัพลาวล้านสร้างของเจ้าอนุวงศ์จนเป็นการตัดสินไซสนะให้แก่สยามตามความจริงแล้วโบมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยั่งยืนเลยว่า ท่าชุลานาลีหรือคุณหญิงโมมีตนมิโตและได้สร้างวิลกรรมดังกล่าวหูปั้นสาวบุญเหลือก็คือหูปั้นเท่าชุลานาลีหรือคุณหญิงโมเปลี่นเพียงสัญลักษณ์แห่งการเยียบย่้ดูมินเกียรติศักดิ์ศรีของชาตลาวเพื่อดับหมอดแนวคิดชาตินิยมของคนลาวบ่ให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ยูฮอมผู้เข้าสารอำเภอผู้เวียงจังหวัดขอนแกน่นได้มีหูปั้นพญานาลินหรือเจ้าจอมซึ่งสาวบ้านคนเสื้อชาตลาว ได้สร้างขึ้นเป็นอนุสรสถานเพื่อระลึกถึงวิลกรรมอันยิ่งใหญ่ของเพินในสงครามกู้ศาสตร์นำพาโดยเจ้าอนุวงศ์ต้านกับกองทัพสยามแม้แต่คนไทยเองก็ยังเข้ารบนับถือย้อนความกล้าหาญเด็ดเดียวต่อสู้บุยอมจำนวนของเพินจนได้ขนานน้ำไ้ว่าเป็นเจ้าจบมพวกเขาควรถือพญานาลินเป็นวีลชนผู้หนึ่งของซาตหลาวตามการเล่าของผู้เท่าผู้แกว่าเผินแมนแมทับผู้เด็ดเดียวกล้าหาญผู้หนึ่งของเจ้าอนุวงศ์ จึงได้หับคำสั่งให้ต้านการเคลื่อนทับของกองทหารสยามที่ไล่ตามกองทัพเจ้าอนุวงศ์ยุนองบัวลําพูตามการคาดกะเนของเจ้าอนุวงศ์ว่าแน่น้อนกองทัพของสยามต้องเคลื่อนทับผ่านหอมผู้เข่าสารเพื่อมุ่งหน้าไปสู้นองบัวลําพูอยู่ทางทิศตะวันออกจึงได้แต่งให้กองทัพพญานาลินไปอัดหูดักสกัดย่หอมผู้เข่าสารดันไว้หมายว่าถ้าอัดหูนั่นได้จึงจัดสนะแต่ถ้าอัดหูนั่นบ่ได้แมนปราไซ ดังนั้นพญานาลินจึงได้นําพากองทหารของตนสู้หบอยู่ที่นั่นอย่างกระตดหานแต่ย่อนเล็กลายกว่าทานอาวุธล่าสมัยสู้กับอาวุธทันสมัยบได้สุดท้ายทัพของพญานาลินก็แตกสลายส่วนพญานาลินเองก็ทึกกองทัพสยามจับได้เมื่อจับได้แล้วพวกเขากดใส้วิธีไกลเกียรว่าจะให้ยดถาบรรดาศักเฮื่อนซานาบ้านสองเล่นอื่นแต่เพื่อนบยอเพราะอุด,ดมคติของเพื่อนแมนนักหบมีแต่ชนะก,กับเสียดังนั้น พวกเขาจึงประหารชีวิตเพิ่นอย่างโหดหี้ยประเทือนด้วยวิธีมัดใส่กวกไม้แล้วเอาสร้างแทงบอนที่เพิ่นเสียชีวิตมีลักษณะแปลกประหลาดหลายดังนั้นประชาชนเขตภูเยียงจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ของพญานาลินขึ้นอันเป็นที่นับถือและสักการะบูชาของประชาชนอยู่ในคงเขตดังกล่าวซึ่งไปภายกายไปกายมาตามเช่นทางกวาดบถมได้ที่จะบ่ไปไหวอย่างบริเวณแต่ละวันจนกลายเป็นเทพหลักองค์หนึ่ง แต่ละปีประชาชนได้เฮ็ดบุญฉลองสามเมื่อสามคืนแต่ตกมาสมัยจอมพลปอพิบุญสงครามเพิ่นได้หาวิธีทำลายด้วยการสร้างเส้นทางผ่านเขตดังกล่าวสร้าวบ้านก็เลยยกขึ้นไปตั้งอยู่เนินภูห่างจากเส้นทางประมาณ30มิเมตรและก็ยังซืบต่อเฮ็ดบุญฉลองและครบงันบุชาคือทุกๆปีผ่านมาหลังมานี่รัฐบาลไทยได้เอากองทหารประมาณสองกองพันไปตั้งค่ายถาวรใส่และนับแต่นั้นมา ชาวบ้านเขตดังกล่าวก็เลยบอสามารถเทศบุญสลองประจำปีดังที่เคยทำมาคือแต่ก่อนได้อีก